โอ้ย
พร้อม
มาลองดูสิมี7 wave นะทั้งหมดดูสิว่าจะได้ถึงไหนกันไอ้ยคิดตันถ้าได้กูขอนะเพราะป้อมกูขั้น2คนเดียว
ฮะ
โอเคได้
ซ้ายไม่น่าเป็นปัญหาแล้วเนี่ย ยืนยิงฟรี
ดูน่า คิดว่าน่าจะเละกันตอนหลังเวฟ5
ไม่รู้จุดฟาร์มที่หมอทำไว้อะ
โอเค
ตั้งป้อมไว้แล้วยืนเฉยๆอะ
โยมมึงมาเอาไอ้ด้านขวาเนี่ย
กูยืนตั้งนานกูไม่เคยเห็นมันโผล่เลยเว้ย
รับทราบ
ก็มาเอามานาได้เพราะกูไม่มีคาถา
มา โยนมาโยน
บักอยู่
ไม่อยู่นู่น
นั่นน่ะอยู่ข้างล่าง
ว่ามา
อยู่นู่นอยู่มึงลงไปเก็บลงไปเก็บเลย
ไปเก็บดิ
คำอธิบาย การวางบล็อกไม่ได้
อ๋อ
คุณได้สูญเสียพลังแห่งการสร้างไปแล้ว
เวลาเล่นแน่ๆนะ
ไม่มานาหมดเนี่ย
เฮ้ยมีตัวบินมามีตัวบินมีตัวบิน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 
โอเคโอเคริวไปแล้ว
โอ้ยตัวระเบิด200เฮีย
ตัวบินมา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 
โอ้ตัวบินหน้าตาเปลี่ยนไปนะ
จะบินอัปเกรดอ่ะ
ใช่อุ้ยเฮียเฮียไอ้เฮียนี่วิ่ง
เราจะเละกันเว็บไหนกันนะครับ <laughs> จังหวะนี้
ตอนนี้ VF 3จบแล้วนะฮะ
โอเคไปเอามานาด้วย
เดี๋ยวพยายามจะวางไว้ตรงกลางเยอะๆนะ
ไปเอายามานาที่บ้านนั่น
เออ คนมามานา
ยี่ยามานาหมดบ้าน
ขวาเป็นไงบ้างครับ
เอ้ยขวาขวาแยกครับขวาแยกขวาแยกขวาแยก
เอ้ยขวาแม่งผุดโผล่มาได้ว่ะ
ครับนะ
เฮ้ยไอ้นี่มันถึกเว้ย
ขออนุญาต
เอ้ยมีตัวแปลก
ตัวบิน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 
อ่า ทางซ้ายไหวกันไหม
ๆไว้
ไว้ไว้ไว้
เดี๋ยวช่วยขวาแล้วกัน เอาดูว่าขวาน่าจะลำบากสุด
แต่มันมีตัวแปลกๆถึกเต็มเลย
ไอ้เฮียไดโนเสาร์เลือด 7,000
ไม่ ตัวอ่ะมันเป็นตัวที่วิ่งเร็วมาก
เออใช่
อย่าลืมกินยานะ เหมือนมีคนลืมจอยสีนะ
เฮ้ยเอ้ยมันเลือดเยอะจังวะ
เดี๋ยวเพิ่มจอยสี
ไดโนเสาร์แม่งเลือด7,000
เอซ้ายเคลียร์
โอน
เชื่อเวฟต่อไปน่าจะ
อ่า มึงเก็บมานากัน
<laughs> เวฟต่อไปนี่น่าจะ
โอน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 เอเธอร์มานะ
น่าจะเหาะ
รับทราบ
เดี๋ยววะ
อ่าบินเลย
เอาหมอไอโอนอยู่ไหนวะ
ด้านขวามาเร็วเร็วเร็ว
โอเคเอาไปไปเก็บไว้แล้วเก็บไว้แล้ว
เอ้ยเข้าตัวริว
ฮะ
เดี๋ยวไปช่วยตรงนั้นเดี๋ยวเฉยเอ้ยน่าอาจจะเละกันเว็บนี้แหละ <laughs> หรือไม่ก็เว็บหน้านะ มังกรแม่งถึกมาก
มันมีตัวไดโนเสาร์ว่ะไอ้เหี้ยนั่นสุดมา
เลือด7,000อ่ะ
สายเริ่มโดนบีบแล้วโดยมังกรแต่มันเหลือ2ตัวโอเค
โอเคเก็บมานาด้วยจ้ะ
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โอ้เจ็บเจ็บ
อ้นมันเก็บมานาด้วย10วิ
น่าจะปัญหาเวฟ6เลยแหละ
อ้นเก็บมานะวะฝั่งเนี้ยสี่
ขวา
สาม
ยังเหลืออีกอ้นเหลืออีกบาร์เลย
สอง
รับทราบ โอ้โหป้อมยังเยอะ
อ้นดูขวาไป
ดูซ้ายอยู่
เอ้ยอ้นดูซ้ายไป
เอ้ยเผลอเดินไปชนมังกร
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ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 
เห็นตัวบินปะ
เอ้ยจะรอดไม่ได้แบบนี้
เฮ้ยซ้ายมาเยอะเดี๋ยวช่วยซ้ายก่อนนะ
โอเค
ขวาได้อยู่ขวาได้อยู่
ขวาได้อยู่
เดี๋ยวเติมซ้ายก่อน โอ้ซ้ายโดนกดหนักมากซ้ายโดนกดหนักมากเฮ้ยเฮ้ย
เออโดนกดอยู่
เฮ้ยซ้ายใกล้ไม่ใกล้ถึงบ้านแล้ว
โอ๊ยตาย
เฮ้
โดนอะไรวะเนี่ยชิบหายแล้ว
ตาย
ยทำไมมันปล่อยอะไรทุกอย่างออกมาวะ
เออมันมีไอ้ม่วงๆออกมา
ก็ตายเวฟนี้แหละ
ทำให้เว็บนี้ก็เว็บหน้าแล้ว
ตายกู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 ตาย
เรียบร้อย
มันแตกตอนเวฟ6เนี่ยนะ
ดูดีกว่าตาที่เราเยอะเลย
อันนี้เว็บห้าเว็บห้าครั้งที่แล้วเราก็
ไม่ก็ยังดูดีกว่ารอบก่อนอะรอบก่อนรู้สึกจะหลุดมาเยอะกว่านี้
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ออนเอาไป
ยังไม่อยู่อันเดียวสีแดงอ่ะ
นะ
อ้นเอาไป
มา
เออ
รับนะ
ไม่มีสีน้ำเงินอีกอันจะอยู่ไหนวะ
หมอเติมเลือดด้วย
อ้นรับ
อ่ะโยนเข้าตัวริว
ฮะ อ๋อ โยนพื้น
อยู่ด้านล่างใช่ไหม
งั้นรอแป๊บมึงเปลี่ยนกระสุนแบบ
มาแล้วนะ เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว
โอ้โอ้ทำไมมันกอเข้ามาเร็วงี้วะ
อุ้ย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 เติ้ลระวังเติ้ลระวัง
อย่าละ อย่าละขวาไม่ค่อยดีเลย
ขวามาเยอะจัดจัดโอ้ย
โอ้ยโดนไอ้ม่วงๆตายอ่ะ
โอ้ย เกี่ยวอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
เออขวาต้องการคนช่วยด่วนครับ
เอาช่วยขวาหน่อยช่วยขวาหน่อยเอาตายละ
ไม่ได้ละ
แตกครับขวาแตก
ทำไมคิดตันมันกากจังวะคิดตันแบบเลือดน้อยมาก เฮ้ยเฮ้ยน่าจะฆ่าบอสได้สักตัว
ขวาดูคนเดียวได้ขวาดูคนเดียวได้
ถ้าฆ่าบอสได้สักตัวอาจจะได้ของ drop ดี
เฮ้ยมีตัวหลุดมีตัวหลุดตัวบินหลุดตัวบินหลุด
แต่มันมีตัวบินไปอ่ะตัวบินไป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 แล้ว
ตัวบินหลุด ตัวบินหลุดตัวบินหลุด
เดี๋ยวต้องขอ วอนมันก็จ่อใกล้ป้อมเหมือนกันนะ
อ้าวเฮ้ย
ไม่ 100%ไง
ตัวบินหลุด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 ระวังตัวบินตัวบินหลุด
โอเคเดี๋ยวเคลียร์ตัวบินให้เดี๋ยวเคลียร์ตัวบินให้
แล้วไอ้ม่วงๆขอบๆนี่คืออะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ยฝั่งขวาครับขวา
เคลียร์บอสเคลียร์บอสต้องเคลียร์บอสต้องเคลียร์บอสต้องเคลียร์บอส เน้นโฟกัสบอสเน้นโฟกัสบอส
โอเคโอเครับทราบ มันดันมาแล้ว
บอสอยู่ไหนอะบอสอยู่ไหนบอสอยู่ไหน
ซ้ายซ้ายซ้าย
บอสอยู่ซ้ายบอสอยู่ซ้ายครับบอสอยู่ซ้ายครับ
แต่
นิดเดียวนิดเดียว
อัดบอสอัดบอสเลยอัดบอสเลย
บอสอยู่ไหนวะโอเค
ทันไหมเนี่ย
เฮ้ยกูตายโอ้ย
ไม่ทันอ่ะมันถึงป้อมก่อน
โหนิดเดียวนิดเดียว
มันถึงตัวป้อมก่อนแต่เกิดว่า
แต่ว่าไอตัวเฮียนั่นมาแล้วอ่ะ
อะไรนะ โลกอัปเกรด
เออ
เอ้ย
แป๊บนะไอเฮีย23โกกู
สามโกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยไอเฮีย
มาเดี๋ยวมาช่วย ไม่มาช่วยไงเดี๋ยวอันตรายแล้วล่ะ
เฮ้ย
อ่าจะบอกนะไอ้สามง่ามันอะ300นะ damage อะ
300
อ๋อ
เดี๋ยวโทษ
300นะ ระวังด้วยสามง่ามันอะ
หมายถึงเรา หมายถึงเราใช้300ใช่ไหม
เราโดน
สงสัยเป็นเพราะน่าเป็นเพราะว่าเราค่ายนี่แล้วไงเราค่ายบอสกระโดดไปแล้วตัวบอสจากกดไปแล้วตัวหนึ่ง เราลกมาเลยอัพ
กูเลยบอกกูบอกให้ว่า damage มัน300อะแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
คือที่มันตีมึง
ใช่
โอ้ถ้ามึงเป็นมิสเตอร์โอกูเป็นเรสเกลเหรอตอนนี้ไอ้เฮีย
ว่ามันยิงไปสามง่ามไปเหี้ย
ออกมา
แบบที่มันยิงใส่เราอะ
อย่าไปโดนนะเว้ย
บอกเขาเดี๋ยวอย่าโดนเนี่ยถ้าไม่ถึกพอ
มันไม่
โดนทีจบ
มันไม่หมุนด้วยมันออกมาเลย
เชื่อยังไอ้เหี้ย
โอ้ยคือ
เชื่อยัง
กำลังวิ่งไปด้วยความเร็วสูงหอกอัดหน้าเลยตุ้ม
เบรก เบรกก็อยู่
โอ้ กูรอ
ไม่ออกบอกไม่ถูก
กูนี่ขับลงเลยเนี่ย
มึงเอาหอยวาร์ปไปเนี่ยเราก็ได้ไม่ใช่เหรอ